เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวธิตาภาสุวรรณขำ ข้าราชการครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เพราะบ้านมิใช่เพียงที่อยู่อาศัย แต่เป็นหลักชัยแห่งความมั่นคง และเป็นเครื่องมือธำรงมูลค่า หากพื้นที่บนโลกใบนี้ไม่ได้ถูกตั้งพิกัดด้วยเส้นแบ่งทางการปกครอง จนกลายเป็นดินแดนน้อยใหญ่ เราอาจพบว่าบ้านหรือที่อยู่อาศัยคือตัวแปรสำคัญในการกำหนดอาณาบริเวณ และเป็นเกณฑ์ที่ใช้ในการสร้างมูลค่าให้แก่ตัวบุคคล จนเกิดเป็นการซื้อ การขาย การแลกเปลี่ยนตีราคา พัฒนาสู่การสร้างวิธีประเมินค่าเพื่อการตัดสินใจและดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิผล เนื่องจากการมีบ้านเป็นของตนสักหลัง ย่อมเกี่ยวข้องกับการครอบครองกรรมสิทธิ์ จนเกิดเป็นข้อผูกพันทางกฎหมาย บ้านที่ดีแม้ราคาสูงก็คุ้มค่า และในบางครั้งบ้านที่มีคุณภาพต่ำกว่า อาจนำพาความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในภายหลัง ก่อนซื้อขายบ้านจึงควรมีการประเมินค่าอย่างรู้เท่าทัน รอบคอบ และพิจารณาถึงการตอบสนองความต้องการตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ หากเปรียบบ้านเป็นมารดาแห่งความรักความอบอุ่น การประเมินค่าก็เป็นดั่งคานที่ช่วยถ่วงดุลความสุขเหล่านั้นให้คงอยู่ เพราะการประเมินค่ามิใช่เพียงการกำหนดราคาเพื่อซื้อขาย แต่เป็นการขยายข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบ้านของตนอย่างชัดแจ้ง ทำให้มองเห็นความได้เปรียบทางด้านทำเลที่ตั้ง การจัดสรรประเภทของบ้าน การแตกฉานในขนาดของที่ดิน การรู้ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวัสดุที่ใช้สอย รู้ระยะเวลาที่ต้องเฝ้าคอยดูแลรักษา รวมถึงเรื่องราวที่มีคุณค่าอื่นๆ ตัวแปรเหล่านี้ล้วนเป็นดอกผลจากการเป็นนักสำรวจของเจ้าของบ้านทั้งสิ้น ถือเป็นปราการสำคัญที่จะช่วยลดหลั่นหรือต่อยอดมูลค่าของบ้านให้เหมาะสม ไม่ให้ราคาสูงลิ่วลมหรือลดน้อยลงจนไม่มีกำไร บันทึกแห่งการประเมินค่าจึงจำเป็นต้องจรดปากกาเพื่อเรียงร้อยข้อมูลเกี่ยวข้องกับการประเมินบ้านไว้ภายใน สำหรับเป็นเครื่องฉายแนวทางให้ผู้คนได้เข้าใจ และเข้าถึงในเรื่องที่เคยคิดว่าเข้าใจดีอยู่แล้ว ทั้งที่ความเป็นจริงมีผู้คนเพียงส่วนน้อยที่จะเข้าใจถึงเรื่องการประเมินค่าอย่างถ่องแท้ เพราะคำว่ามูลค่าแตกต่างกับราคา โดยมูลค่าเป็นการคาดการณ์หรือประมาณคุณค่าตามความเห็นของผู้ประเมินที่มีต่อทรัพย์สินนั้น ทั้งนี้จะต้องยึดหลักการเปรียบเทียบจากราคา ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใช้กำหนดไว้สำหรับการซื้อขายทรัพย์สินที่มีการประกาศไว้ณบริเวณนั้น ราคาของทรัพย์สินย่อมมีความหลากหลายและแตกต่างกัน แต่มูลค่าของทรัพย์สินที่ตอบสนองความต้องการที่คล้ายคลึงกันนั้นย่อมมีเพียงหนึ่งเดียว บ้านแฝดหลังน้อยสำหรับครอบครัวเล็กๆ บ้านเดี่ยวที่มีเด็กๆได้วิ่งเล่น ทาวน์เฮาส์สูงที่ตั้งโดดเด่นใจกลางเมือง หรือคอนโดมิเนียมที่ลือเลื่องเรื่องอุปกรณ์ภายในที่ทันสมัย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบ้านในความฝันหรืออุดมคติของใครสักคน เป็นความแตกต่างส่วนบุคคลที่เลือกซื้อขายเพื่อตอบสนองจุดประสงค์การใช้งานที่มากกว่าการเป็นเพียงที่อยู่อาศัย โดยในปัจจุบันมีวิธีการประเมินราคาเพื่อหามูลค่าของบ้านตามหลักสากล ซึ่งสามารถดำเนินการได้ สาม วิธี ดังนี้ หนึ่ง วิธีการเปรียบเทียบราคาตลาด Market Comparison Approach ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมใช้กันอย่างกว้างขวาง แนวคิดสำคัญของการประเมินด้วยวิธีนี้ก็คือ บ้านที่มีลักษณะเดียวกันหรือคล้ายคลึงกัน ย่อมมีมูลค่าและราคาที่ใกล้เคียงกัน ผู้ประเมินต้องอาศัยการรวบรวมข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบจากบ้านที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน แล้วนำมาวิเคราะห์มองหาความแตกต่าง โดยเฉพาะในการประเมินบ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม ทาวน์เฮาส์ และอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็ก เพราะสิ่งเหล่านี้มีข้อมูลที่ใช้สำหรับการเปรียบเทียบได้อย่างชัดเจน เป็นรูปธรรม ส่งผลให้มูลค่าที่ได้จากการประเมิน สามารถสะท้อนมูลค่าความเป็นจริง เหมาะสมและมีความน่าเชื่อถือ สอง วิธีคิดจากรายได้ Income Approach แนวคิดสำคัญของวิธีนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่สามารถทำให้เกิดรายได้ ย่อมมีมูลค่า วิธีนี้จึงเหมาะสมกับทรัพย์สินการให้เช่าประเภทต่างๆ อาทิ บ้านเช่า หอพัก แฟลต อพาร์ตเมนต์ ตลอดจนที่ดินที่ใช้สำหรับเช่าเพื่อประกอบธุรกิจต่างๆ ที่สามารถสร้างรายได้ให้เกิดความงอกเงยขึ้นภายในอนาคต ซึ่งสามารถทำได้โดยการนำรายได้สุทธิเฉลี่ยทั้งปีของสินทรัพย์ มาหารด้วยผลตอบแทนที่ต้องการจากการลงทุน ซึ่งนิยมใช้ในอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำที่พึงได้จากการนำเงินไปลงทุน หรืออาจใช้อัตราผลตอบแทนจากการฝากไว้กับธนาคาร การซื้อหุ้น การซื้อพันธบัตรได้เช่นกัน วิธีการนี้ยังสามารถนำมาใช้พิจารณาร่วมกับวิธีการประเมินราคาต้นทุน และวิธีการเปรียบเทียบราคาตลาดได้ เพื่อให้การประเมินมีเหตุผลและมีระดับความน่าเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น สาม วิธีต้นทุนทดแทน หรือวิธีคิดจากต้นทุน แนวคิดสำคัญของวิธีนี้ก็คือ มูลค่าทรัพย์สินที่ดีนั้นควรจะเป็นราคาที่เท่ากับต้นทุนในการก่อสร้างหรือการผลิต หลังจากหักล้างด้วยมูลค่าการเสื่อมของทรัพย์สินนั้นแล้ว วิธีนี้นิยมใช้กันมากในการวางแผนปลูกสร้างบ้านที่อยู่อาศัยในสังคมเมือง เนื่องจากเป็นวิธีที่ง่ายและไม่ซับซ้อน สามารถนำมาใช้คิดราคาทรัพย์สินที่มีจำนวนมากได้ นอกจากนี้วิธีการดังกล่าวยังเหมาะสมอย่างยิ่งในการนำมาใช้การประเมินทรัพย์สินประเภทการซื้อขายน้อย ซึ่งไม่สามารถวิเคราะห์โดยเปรียบเทียบจากราคาตลาดได้นั่นเอง การเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการประเมินค่าข้างต้น ถือเป็นการเริ่มต้นเปิดความรู้และเปิดใจ เพื่อใช้ในการถ่ายโยงความคิด แม้เราอาจไม่ใช่วิศวกรผู้ชำนาญงาน อาจไม่ใช่นักออกแบบผู้เชี่ยวชาญเหมือนสถาปนิก หรืออาจไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ที่มีความรู้ทางธุรกิจเป็นอย่างดี แต่การมีทักษะเรื่องการประเมินมูลค่านั้น ย่อมสร้างความได้เปรียบเรื่องการสรรหา เลือก และตัดสินใจ จึงก่อให้เกิดประโยชน์หลากหลายประการดังนี้ ประการที่หนึ่ง การซื้อขายบ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะทำให้ผู้ประเมินสามารถพิจารณาองค์ประกอบ จุดเด่น จุดด้อยในบ้านของตนเองได้อย่างรอบคอบและถี่ถ้วน หากเป็นมุมมองของผู้ขาย ย่อมทำให้เกิดการตั้งราคาที่เหมาะสม การกำหนดกรอบคุณภาพของวัสดุที่ใช้ได้ตามความต้องการ และตัดสินใจเดินหน้าเสนอขายได้อย่างรวดเร็ว ส่วนในมุมมองของผู้ซื้อ ย่อมทำให้เกิดการเปรียบเทียบบ้านในแต่ละโครงการได้อย่างชัดเจน สามารถมองความแตกต่าง ความคุ้มค่า ส่งผลต่อการพิจารณาตัดสินใจซื้อบ้านได้อย่างมีคุณภาพ ประการที่สอง การใช้สร้างเครดิต หรือเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันต่างๆ เนื่องจากในปัจจุบันผู้คนไม่ได้ซื้อขายบ้านเพียงเพราะการใช้เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยเท่านั้น หากแต่ต้องการกรรมสิทธิ์ในการนำไปใช้ต่อยอดทางธุรกิจ ซึ่งบ้านที่เป็นหลักทรัพย์ชั้นดีนั้น สามารถสะท้อนภาพความมั่นคงของบุคคล ธนาคารหรือแหล่งเงินทุนต่างๆ ประการที่สอง การใช้สร้างเครดิต หรือเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน เนื่องจากในปัจจุบัน ผู้คนไม่ได้ซื้อขายบ้านเพียงเพราะต้องการที่อยู่อาศัย หากแต่ต้องการกรรมสิทธิ์ในการนำไปต่อยอดทางธุรกิจ ซึ่งบ้านที่เป็นหลักทรัพย์ชั้นดี สามารถใช้การันตีความมั่นคงของบุคคล ธนาคารหรือแหล่งเงินทุนต่างๆ จึงมักมีการกำหนดให้สามารถใช้บ้านเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันการกู้เงิน ซึ่งโดยทั่วไปจำนวนเงินที่ได้จากการกู้ยืมนั้น จะต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็น หรือควรจะขายได้จากราคาค้ำประกัน การประเมินค่าอย่างถูกต้องและเหมาะสม จึงช่วยเพิ่มโอกาสในการเพิ่มเครดิตของผู้กู้ ให้ได้ยอดที่สูงมากขึ้น ประการที่ สาม การจ่ายเงินค่าชดเชย ดังเช่นในกรณีที่มีการเวนคืนที่ดิน จำเป็นจะต้องมีการจ่ายค่าเวนคืน ให้แก่เจ้าของบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจะต้องมีความสอดคล้องกับมูลค่าที่ได้รับการประเมิน จึงจะทำให้ไม่เกิดปัญหาระหว่างผู้เวนคืนและเจ้าของทรัพย์สิน ประการที่ สี่ การประมาณค่าเช่าทางการตลาด ซึ่งค่าเช่าจะมีความสัมพันธ์โดยตรงกับมูลค่าของบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์นั้น ทั้งนี้บ้านที่สามารถตั้งราคาเช่าได้สูง จะสามารถสะท้อนถึงมูลค่าของบ้านที่สูงตามไปด้วย ในขณะเดียวกัน บ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่มีราคาซื้อขายสูง ก็มักจะมีพื้นที่ที่มีค่าเช่าสูงเช่นกัน และประการสุดท้าย การดำเนินการด้านภาษี เจ้าของบ้านจะต้องมีการทราบถึงมูลค่าที่แท้จริงของบ้านตน เพราะจะทำให้สามารถเตรียมตัวเองให้มีความพร้อมต่อการชำระภาษีที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ อาทิ ภาษีบ้านและที่ดิน ภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือนและที่ดินเป็นต้น โดยภาษีบ้านและที่ดิน หรือภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั้น ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ทุกอาณาบริเวณที่มีการปลูกสร้าง ล้วนเกี่ยวข้องกับการจ่ายภาษีทั้งสิ้น ผู้ซื้อขายบ้านจึงควรใส่ใจกับการประเมินมูลค่าบ้านของตนเอง เพื่อรักษาผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายภาษีให้ได้มากที่สุด การขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องการประเมินมูลค่า ถือเป็นข้อจำกัดที่ทำให้หลายคนหลงลืมว่า การซื้อขายบ้านจำเป็นต้องใช้การประเมินค่าเป็นกระบวนการหลัก แต่ในปัจจุบันผู้คนกลับผลักให้กลายเป็นประเด็นรอง เพียงเพราะมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องไกลตัว ท่ามกลางวิกฤตแห่งศรัทธา วิกฤตเศรษฐกิจ และวิกฤตการณ์แห่งชีวิตในขณะนี้ คงสะท้อนให้เห็นแล้วว่า ถึงเวลาที่เราทุกคนจะต้องทำตนเองให้เป็นผู้ประเมินค่าได้อย่างมืออาชีพ ใช้พื้นฐานของการประเมินค่าในการขวนขวาย เรียนรู้ เพื่อเตรียมตัวเองให้มีความพร้อม มิปล่อยให้การซื้อขายบ้านเป็นเพียงสนามการทดลองทางการเงิน แต่จงทำให้กลายเป็นเส้นทางแห่งรุ่งงาม ที่จะสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ให้เกิดขึ้นในชีวิตจริง เพียงสองมือที่ควบคู่ไปกับความรู้และประสบการณ์ ย่อมนำพาให้คนไทยสามารถสรรสร้างวิธีการประเมินค่าและทักษะการประเมินค่าได้อย่างมืออาชีพ ทั้งยังมีส่วนในการสนับสนุนให้วิชาชีพนี้มีความมั่นคง อยู่เคียงคู่กับวงการอสังหาริมทรัพย์ เพื่อรักษาผลประโยชน์แห่งผู้ซื้อและผู้ขายบ้านได้อย่างยั่งยืน หนึ่งความรู้คู่สังคมสั่งสมไว้ เราคนไทยจงตระหนักประจักษ์ผล ประเมินค่าก่อนซื้อขายเพื่อสิทธิตน สร้างดอกผลคุณภาพให้งอกงาม มูลค่าเปรียบเทียบความคุ้มทุน จุดสมดุลแห่งปัญญาน่าเกรงขาม รวมเรียนรู้ประเมินค่าและติดตาม ทุกเขตคามซื้อขายบ้านอย่างอุ่นใจ ขอบคุณค่ะ